เอา
แต่เจ้านะเฮาน่ะ
ข้อยเคยคาดเราว่าจะว่าว่าโบ้ชุดแหละจะว่าเจ้ามันมันของเนื้อหามันซ้ำกัน
เออ บ่
อย่าพาว
เอาบ่ได้ก็เอาเลยเลยเอาแบบเบื้องหลังเนาะ
ข้อยสิสัมภาษณ์แต่เจ้าเราอยากได้เจ้าผู้เดียว
ฮะอย่าได้แต่คอยอย่างเดียวสมมุติว่าคอยไปสัมภาษณ์บาโบ้แล้วเนาะคอยกับเมื่อเขาเว้าเขาสิเว้าคำเก่าหรือเปล่านี่
บ่เป็นหยังข้อยคลิปข้อยบ่เกี่ยว
เนาะเพื่อนอันนี้แหละ
จังซี่นะข้อยเคยเคยเห็นสหายเก่าเจ้าทักทายนะ
อืม
นั่นก็ลอก
มันหูย่านคนเลยเนาะ
เอาบาโบได้ได้ช็อตนึงนะของบาโบลงได้เนี่ยนะขึ้นแสนนี่นะจะบอกให้
อืม
จังได๋นี่น่ะสิเฮ็ดได้ได้คลิปได้ได้นี่
เอานี่แล้วก็จะว่าผมพ่อนี่เบานี่เบาแจ๊บนี่เบาแต่พ้นทักทายให้แน่สำบายดีอยู่ดีมีแห้งถามข่าวบ่นี่แน่
โอ้เปิดคลิปหรือยัง
บ่เรียวๆเลยคลิปข่อยบ่มีแบบ
ฮะ
ไหว้คู่คือเอาตอนเลย
เปิดแล้ว
เออบ่มีไหว้คู่
โอ้ยสบายดีพี่น้องเฮ็ดหยังไอ้น้องสบสบายดีอะไรแจ็คไอ้ต้นบ่
เจ้าเจ้ารู้จักเพิ่นบ่น่ะ
บ่ฮู้แล้วเนาะก็ครั้งแรกที่ได้มาเห็นสบายดีอ้าย
สบายดีสบายดีสบายดี
ไอ้แจ็คบ่แล้วชื่อไอ้แจ็คบ่
แจ๊บไอ้แจ๊บ
ไอ้แจ๊บ
แมนแมน
จังจังจังซี่นะเบาแต่พ้นมี เอฟ ซี เพิ่นถามนะเพราะว่าเพิ่นถ่ายคลิปกับบ่าวโบเด้คลิปเพิ่นคือจังโอเวอร์แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่น acting หลายโพดแต่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาบ่ได้จังแนวใด
โอ้จังซั่นบ่แม่นคือเขาว่าบ่อ้าย
บ่แล้วคนในอ้ายบ่เคยไปเนาะรถไฟบาโบเคยว่าให้ฟังอยู่แต่คิดว่าโบตัวตัว
อันอันนี้หัน หมอเคยเว่าสู่ข่อยฟังแต่แต่โดนแล้วเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเศร้ากว่าปีแล้ว
แต่ว่าบ่เคยไปไส
แต่บ่เคยนั่งรถไฟจักเทื่อ
อย่าว่าแต่อันนี้นะมานี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะทางนี้เพราะว่าเป็นคนที่แบบอยู่แต่ในเฮ็ดเวียกแต่ในโรงงาน
อ่าเห็นอันเห็นแบบว่าบ่อนี่ข่อยว่าบ่อเพิ่นว่าบึงว่า
บึ้งบ่
บึงพี่น้องไทยฮู้จักว่าบึง
คิดว่าเบิ่งคิดว่าเป็นไอ้
<laughs> คนบ่เคยมาเนาะ
อ่าทะเลสาบพุ่นแหละเนาะนะ
โอ
บึงเออ้บึงแบบว่า
มันใหญ่ ในความคิดแต่บ่ได้ acting over อิหยังแต่ยอมรับว่าเป็นเป็นคนแบบเฮ็ดแต่เวียกแต่ในบ้านเฮ็ดแต่ในโรงงานหั้นนะเพิ่งจะได้ออกข้างนอกแต่ออกคือนี่ก็เฮ็ดเวียกอยู่อยู่เนาะ
เจ้า คือว่าคือว่ามาอยู่ประเทศไทยหลายปีก็ก็ยาแต่เจ้าบ่มีประสบการณ์ไปหันไปนี่เจ้าบ่เคยเห็นแม่นล่ะบ่
ต่าง ต่างจังหวัดพุ่น บ่เคยเห็นน่ะ
บ่เคยเห็นเด้
โอ
คนมันบ่เคยเห็นบ่เคย้เข้ามาเนาะ
คือข้อยเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยก็หลายปีเนาะกำลังได้ขี่ บี ที เอส ปีที่แล้วนี่ปีที่แล้วยังได้กล้าขี่แต่ก่อน
เฮาเน้นแต่เวียกแต่งานนะตะกี้
รถไฟฟ้าใต้ดินคิดว่าลงไปมันสิมืดครึ้มสิบ่เห็นน่ะนะ
เนาะ
แต่ที่จริงแล้วมันเปิดหลายปีแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะแต่เราบ่เคยลงไปสัมผัส
ครับผม
แต่เราลงไปสัมผัสแล้วก็
ติดอกติดใจบัดนี้ก็อยากขี่ตลอด
โลแบบว่าเออคืออยู่ในเทิงนี่แหละเนาะคืออยู่ในบนดินนี่แหละ
คันบ่จัก บาโบกับบาต้นก็โอ้สิบ่ได้มาเพราะหยัง
เนาะ
ความรู้สึกตัวเองบ่ได้จำเป็นว่าต้องขึ้นรถไฟเพราะว่านั่งรถเมล์ก็ได้แท็กซี่ก็ได้แท็กซี่แห่งสบายเฮาบอกไปตรงนู้นพาไปปุ๊บเลยฮอดเลย
โอ้ก็คือความ ก็ความสะดวกสบายเมืองไทยนี่มีทางเลือกหลายเนาะว่าซั่นเถาะแล้วบ่าวแจ๊กก็แบบว่าได้ใช้แล้วก็ประทับใจบ่บัดนี้
เออ หลาย แต่ ประทับใจเพราะสำคัญที่บ่อยากขึ้นรถไฟฟ้าญ้อนหยังอายเขาบ่ฮู้ว่า
โอ
ขึ้นบ่เป็น
<laughs> ขึ้น
้
คือบ่เป็น
บ่เป็น
เป็นโอ
ขึ้นบ่เป็นบ่ฮู้จัก
้
เออ
ฮอดสอดบัตรบ่ฮู้จักฮอดแตะบัตรซ้ำ
เอาบ่ฮู้สิเฮ็ดได้หั้นนะ
บ่ฮู้จักซ้ำ
คือส่วนตัวของบ่าวเตยพลก็บ่รู้จักแต่รู้จักแต่อ้ายเพิ่นเนาะอ้ายคนหล่อเพิ่นนี่อ้ายต้น
เออ
อืมๆๆๆอืมแม่น
Channel นี่ มื้อนี้ก็ดีใจเด้ที่ได้มาเห็นอ้ายแจ็คอ้ายแจ๊บอ้ายแจ็ค
ดีใจเลยไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บเออ
อ้ายแจ๊บเนาะ
อืม
ก็เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันบ่เจ้าสองคน
แม่น
แพงแล้วเนี่ย
โอ้ ຮັບເຮົາເປັນນ້ອງເປັນນຸ່ງอีกคนเด้อซั่นนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
จังไดก็ได้มื้อ
ก็ฝากซ่องเพิ่นได้ซ่องเพิ่น
ก็เปิด YouTube นำอีกบ่
สตอรี่สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
กำลังหัดเฮ็ดสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บแม่น
โอ้เจ้าก็เฮ็ด YouTube บ่ โอ้
คือเฮ็ดเพราะว่าเห็นหมู่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำหมู่แหล้วเนาะ
โอ
นี่แหละ
้
อีกอย่างหมู่บ่ได้ไปหันไปนี่อยากไปนำก็มานี่
เหตุการณ์ นี่
ซื้อช่องหยังซื้อช่องหยังไง
สาเหตุ สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
บ่าวแจ๊บโอ้ก็ฝากอ่า เอฟ ซี ของไอโบเนาะเขาไปติดตามเนาะบ่าวเต้ยก็แบบว่างงๆนะไอโบเราให้มาสอบถามให้มาเว้านำแบบว่าบ่เป็นสิเว้าคือกันเด้
แม่นแหละ เพราะว่าบ่ร่วมกันเนาะคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน
นี่แหละ การข้อดีของการเฮ็ด YouTube เราต้องไปหลายบ่อนมื้อนี้บ่เคยเห็นว่าซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่เจ้าตัวให้อ้ายไปอ้ายยังไปมีแต่สายไฟ
บ่มีย่างเข้าไปข้างหลัง
เฮาเข้าไปหน้าปากซอยนี่มีแต่สายไฟแต่ในไปหาหัน
เจ้าต้องเข้าไป
อ่าทะลุพระรามสี่อ้ายยังบ่ฮู้
เจ้าต้องเข้าไปอีกลึกเข้าไปนั่นบ่
เพราะว่าอ้ายไปยังบ่ถึงเนาะอ้ายไปยังบ่ถึง
โอ้อลังการได้อ้าย
แต่ว่าอยู่ในอันฟุตบาทอยู่ในถนนสุขุมวิทถือว่านี่เลย
ฟุตบาทเขาเจ้านี่นอนได้
บ่มีแม้แต่เศษขี้เหงื่อ
แม่นแม่นแม่น
นอนได้เลยแบบยามกลางคืนนี่
แม่นเลยดิ
สมมุติว่าเมียโทรด่ามึงอย่ามาเด้อมื้อนี้กูล็อกห้องนอนอยู่
ฟุตบาทก็รับ
อ่าฟุตบาทสุขุมวิทเลยเลื่อมเลื่อม
รับแม่นบ่
เจ้าหน้าที่เพิ่นสิบ่มาไล่เพิ่นบ้านเพิ่น
คือหน้าผากนี่
ย่าน
เพิ่นบ่ให้มีคนแบบนั้นแหละ
เหลือย่านแต่อย่างเดียวเนาะย่านแต่ยุงกัด
เอาเฮากันนะ
<laughs> ที่อื่นก็สิบ่ย้าน
แม่นเฮาซื้อยากันยุงกล่องเดียวจบนอนอยู่หั่นเลย
ทาเลยบ่
แบบว่าสบายๆแล้วมันสะอาดอะดีเนาะแต่ว่าอยู่ในอันซอยยี่สิบสี่นั่นหรือว่าสุขุมวิทยี่สิบสี่นั่น
อ้ายต้องย่างทะลุอ่าสิทะลุ
ยังมีสายไฟอยู่เนาะเพิ่นยังออกบ่ได้
พระรามสี่
บ่
อ้ายสิเห็นแบบความอลังการบ่มีสายไฟหรือสิเกลี้ยงหรือสิเป็นคอนโดเป็นตึกสูงๆงามแล้วก็มีเป็นเขาเอิ้นในมุมตึกอะนะอ้ายแล้วเป็นช่องนะงามงาม
แสดงว่าเฮาเข้าทางหน้า เฮาเข้าผิดทางว่ะ
นี่แหละก็บ่
ถูกแล้วแต่อ้ายเข้าบ่เข้าลึก
ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะคือคือคือประสบการณ์ของชีวิตเนาะลางเทื่อแบบเฮ็ดงานอยู่
มื้อหน้าจั่งไป
บ่ต้นเจ้าฮู้จักซอยอ่าสุขุมวิทยี่สิบสี่บ่อ่าหน้าปากซอยอ่าสายไฟเขาออกหมดยังเฮาสิได้ตอบเขาถือว่าหน้าปากซอยนี่
ยังบ่
สายไฟยังบ่ได้ออกหมดนี่แหละคือคือบทเรียนชีวิตเนาะก็บ่เป็นหยัง
แม่น อ๋อความจริงแต่เข้าไปข้างในคือบ่มีเด้อ้ายเว้าอีหลีเด้
อืม ก็มาก็ได้ถ่ายสกายวอล์กแถวพร้อมพงษ์โอ้ยงามคัก
พาขึ้นหรือยังเอ็มโพเทียพาขึ้นหรือยัง
ยังบ่ได้ขึ้น
แน่คือบ่พาขึ้น
บ่ได้ขึ้น
ถ่ายแต่สกายวอล์กนี่สุดยอดแล้ว
ตรงตอนเอ็มโพเทียยังบ่ฮู้เลยตัวใด
อ่า
เอ็มโพเทียแต่ผ่านฮู้อะ
เจ้า เขาสิแนะนำจั่งซี้วันหลังไอ้ต้นไปไสเจ้าต้องไปนำเด้เพิ่น
ไปอยู่แต่ไปคนละคือบ่าวต้นก็ไปถ่ายคลิปอยู่นี่ย่างไปหาบ่าวต้นบ่เห็นเลยมาหากันนี่คือหากันกว่าสิพ้
เจ้า
อย่างไปปุ๊บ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 
เจ้าต้องไปนำเลาเด้เลาคนมักไปมักเที่ยวเลาเป็นคนที่เก่งเด้เลามาอยู่เมืองไทยเหิงแล้วเลาคนมักไปหั้นไปนี่ได้ต้นเด้
ยอมรับ ยอมรับ
รู้จักหลายเด้คนผู้นี้เด้
ย่านแต่ขี้คร้านย่างนำอ้ายมักย่างเลยอ้ายมักไปมักย่าง
คนนี่มีความรู้เด้หากแกล้งคือบ่รู้เด้เจ้าอย่าไปเชื่อเลาหลายเด้
แม่น แม่นแม่น
อีหลี <laughs> คนจั่งซี้น่ะเฮ็ดคือบ่จักหยัง
จะจะมาวันนี้จะถามอิหยังอยากถามอิหยังเพิ่น
เออ อะจักสิถามเรื่องหยัง
เอาเรื่องอิหยังที่จะบอกกันน่ะนะ
บ่อ๋อเรื่องนั้นบ่
เอาว่าไป
มีเรื่องหนึ่งแน่น้องค้างคาใจนะอ้ายอยากถามนะ
ถามได้คันตอบได้ก็สิตอบเนาะคันว่านะ
ตอบบ่ได้ก็ต้องตอบเด้
คันตอบบ่ได้ก็ต้องตอบตอบตอบบ่ได้ก็ตอบกึกๆกะๆหั่นแหละว่า
บ่แม่นอ้าย คืออ้ายก็เป็นแรงงานลาวเนาะอ้ายแจ๊บก็เป็นแรงงานลาวเราก็เป็นแรงงานลาวที่
แม่น อืมๆๆ
ที่ว่ามีแรงงานประเทศหนึ่งออกมาขอสิทธิ์เรียกร้องกับเมืองไทยนี่สิบข้อนะส่วนตัวอ้ายนี่อ้ายคิดเห็นจั่งใด
สำหรับสำหรับอ้ายนะอ้ายก็เพราะว่าอ้ายนี่ก็เบิ่งหลายอย่างเนาะเฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วตั้งแต่ข้ามแม่น้ำโขงมาว่าเฮามาอาศัยประเทศเพิ่น
โอ้
้
เออถ้าเฮาบ่มีพาสปอร์ตหรือว่าใบอนุญาตทำงานก็เพิ่นก็จับเฮาโลดได้เฮาบ่มีเลขสิบสามหลักในบัตรประชาชนเป็นของคนไทยเฮาก็ฮู้มาแต่ข้ามน้ำโขงมาแต่ยี่สิบกว่าปีอยู่แล้ว
อืม บ่เฮามาเพื่อหยัง
ว่าเฮามาเพื่อหยังเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นให้เฮาส่ำใดเฮาเอาส่ำนั้นอ้ายคิดว่าแบบนั้น
เราควรรู้จักพอเนาะ
เพิ่นเพิ่นให้ที่พักอาศัยเพิ่นฮู้ว่าเอออันนี้คนลาวสงสารนะบ้านพี่เมืองน้องอ้ายก็ดีใจแล้วส่ำนี้บ่ต้องเรียกร้องขอหยังเลยแต่เพิ่นให้อ้ายก็ยังแบบว่าบ่อยากเอาแล้วคือไปโรงพยาบาลนั่นแหละเพิ่นบอกว่าติดหนี้ได้นะครับบ่อยากติดหนี้ส่ำในใจนะภูมิใจหลายแบบว่าเพิ่นปฏิบัติต่อเฮาดีนะความเกรงใจของเฮาน้ำตาจนอยากไหล
คือความแบบตื้นตันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นนี่แหละ
ที่ว่าเราเห็นเราได้มาสัมผัสเราบ่เคยได้รับสิทธิ์นี้ว่าซั่นเถาะ
เออ แม่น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 
เรามาแล้วเราได้รับสิทธิ์นี้แล้วมันแบบว่าคนบ่เคยอะนะเนาะจากความรู้สึกจากคนลึกหัวใจ
อืม ถ้าถ้าว่าอยากเรียกร้องเนาะเฮาเฮาบ่ต้องเรียกร้องกับประเทศไทยเพราะว่าเฮากับอ่าเป็นคนมาอาศัยซื่อถ้าเฮาอยากเรียกร้องนะเฮาต้องเรียกร้องอยู่ในบ้านของเฮาเอง
แม่นๆ
ถ้าเรียกร้องถ้ารัฐบาลบ้านเฮาเพิ่นให้สิทธิเหล่านั้นชีวิตเฮาก็ดีขึ้นเฮาบ่จำเป็นต้องมาใกล้พ่อใกล้แม่แบบนี้บ่จำเป็นต้องมาแต่อันนี้มันเรียกร้องผิดวิธีเนาะอันนี้คือบ้านเพิ่นแต่เพิ่น
อืม อ้ายอยากอ้ายอยากเอาจั่งซี้อ้ายอยากเตือนคนลาวเราบ่แบบว่าวิธีคิดนี่มันผิดหรือมันถูกอ้ายอยากมุมมองของอ้ายอ้ายอยากเว้าบ่
ก็สำหรับสำหรับอ่าแนวคิดนี่มันผิดเนาะแต่สำหรับคนลาวมีแนวคิดแนวนี้บ่ก็สิประมาณอยู่น้อยๆเนาะน้อยๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับคนที่อ่าสมองยังบ่เปิดว่าง่ายๆซะที่ยังคิดแบบนี้หั่นน่ะถ้าสมองเปิดคืออ้ายนี่ก็อ้ายก็บ่ควรคิดคิดแบบนี้คิดให้หยังมันบ่แม่นบ้านเฮา
คือ
คิดไปก็คือเฮ็ดให้
คือทำลายเจ้าของทางอ้อมนะ
เฮ็ดให้แบบว่าเขาเบิ่งเฮานี่โอ้คือโง่แท้ไร้การศึกษาแท้คิดได้จังใดจังซี่นะเฮาก็บ่ควรคิดอืมเฮาเลยบ่อยากคิดอีกบ่อยากขอร้องอีกขอร้องมันบ่ได้แล้วมันยังเป็นกระจกส่องให้เฮาว่าโอ้การศึกษานี่สำคัญที่สุดอืมคนโง่ๆแล้วสิคิดได้ส่ำนี้หั้นนะ
อืม มันสะท้อนเนาะ แม่นี่ก็เป็นแบบว่าหนึ่งอันวิธีคิดของแรงงานลาวเนาะการแสดงออกเนาะ
อืม แม่น
แล้วก็อ้ายแจ๊บเด้มีความคิดจั่งใดเจ้ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่เจ้าก็
อืม
ส่วนอ้ายเนาะคิดว่าการเรียกร้องเหนือสิทธิ์
เอาๆๆ
คือสิ่งที่เขาเรียกร้องนั้นเป็นสิทธิของพลเมืองไทย ถ้าเป็นคนแบบต่างชาติมันเขาเขาเป็นคนต่างต่างด้าวเอาง่ายๆไหมเราต้องรู้สถานะตัวเองก่อนว่าเราเป็นอะไรเราเป็นต่างด้าวหรือว่าเราเป็นอะไร ถ้าเราเป็นต่างด้าวเราก็ต้องรู้สถานะ อะไรที่เขาให้เรามาแล้วเราควรภูมิใจก็รับเอา แต่ในว่าในในนามบ่าวแจ๊บนี่บ่าวแจ๊บสิแบบบ่อยากเรียกร้องอยู่แล้วบอกตรงบ่าวแจ๊บได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เขาให้คือเฮาเฮาเข้ามาแต่แรกเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเฮาเข้ามาเฮ็ดหยังเฮาเข้ามาหาเงินเฮาเข้ามาอาศัยเพิ่นเฮามาขอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเออเฮาบ่ได้แบบว่ามาเพื่อที่จะไปเรียกร้องสิทธิ์อันบ่เป็นบ้านเฮาเด้แม่นบ่ถ้าเจ้าอยากเรียกร้องสิทธิ์เจ้าต้องไปเรียกร้องที่ต้นทางที่คุณมา คุณอยากเรียกร้องก็ไปเรียกร้องตรงนั้น แต่นี่ผิดประเทศไทย ถ้าเขาให้อะไรเรามาเราก็รับไว้ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทุกวันนี้คือเราก็ได้ไหมสบายสบายตัวไหมเราสบายตัวอยู่แล้ว
คน คนขอบ ควรขอบคุณเนาะ
โอ้ขอบคุณ
สิ่งที่เขาให้มานะ
ขอบคุณอยู่แล้วบ่าวแจ๊บนี่ขอบคุณตลอดขอบคุณคนไทยขอบคุณประเทศไทยขอบคุณผืนแผ่นดินไทยที่เรามาอาศัยบ่าวแจ๊บในยี่สิบกว่าปีได้ที่มาอยู่ประเทศไทย มีความสุขมีความภูมิใจที่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยแล้วก็สิ่งที่พี่น้องไทยเพิ่นมอบให้เฮาเนาะคือสิ่งที่บ่าวแจ๊บบ่เคยลืมบุญคุณเนาะ บ่าวแจ๊บมาตั้งแต่สมัยหลบหนีเข้าเมืองคิดคิดเท่านั้นแหละ
โอ้อ้ายเคยหลบหนีหลบหนีเข้าเมืองเลย
บ่าวแจ๊บ แม่น ยี่สิบสี่ ปีสมัยนั้นยังบ่ได้เฮ็ดบัตรเนาะเฮ็ดบัตรบ่ทันได้เพราะฉะนั้นบ่าวแจ๊บถึงว่าตลอดการไผก็แล้วแต่ที่จะคิดเรียกร้องสิ่งเหล่านี้เหนือสิทธิ์ของตัวเองสิทธิพื้นฐานเนี่ยคนคนต่างด้าวแรงงานต่างด้าวได้รับอยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วสิทธิประกันสุขภาพรักษาพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างเราเข้าถึงหมดเลยคนไทยมอบให้เราหมดเลยแต่เราจะไปเรียกร้องอย่างอื่นมันเหนือสิทธิ์ของเรามันดูแล้วมันพูดพูดอันนี้น่าละอายนะจริงๆน่าละอายแล้ว
โอ้ อืมในมุมมองของของอ้ายแจ็คเนาะ
แมน
ก็อยากแนะนำคนลาวเราบ่ต้องไปคิดจั่งซั้นบ่หรือว่าจั่งใด
แน่นอนแหละคือคนลาวเฮานี่นะลึกๆบ่าวแจ๊บสิว่าตลอดคนลาวเฮาเชื่อมั่นในเรื่องการเรียกร้องอย่างพวกเนี้ยอาจจะบ่ค่อยมีแต่ถ้าหากมีบ่าวแจ๊บก็ขอขอเลยแหละพี่น้องคนลาวเฮาอย่าได้กระทำสิ่งเหล่านั้นเพราะว่ามันสิส่งผลเสียต่อภาพพจน์ของแรงงานเนาะเฮาเป็นแรงงานเฮาก็ต้องฮู้สิทธิของตัวเองบัดถ้าเฮาเฮ็ดแบบนั้นปุ๊บให้เฮาอยู่ประเทศไทยยากขึ้น
แม่นแม่นอ้ายแม่น
ยากขึ้นหลายบอกเลย
คนเดียวถ้าคนเดียวอ่าเขาเอิ้นว่าปลาตัวเดียวเน่าทั้งคลอง
ปาเตียวหนาวทั้งของ
มันก็สิเสื่อมเสียกันไปเบิดนะ
แม่น ถ้าวันหนึ่งเพิ่นบ่ทนล่ะ
เพิ่นบ่เอาเนาะ
เพิ่น ผลักดันแรงงานออก
คือว่าเราเห็นช่วงนี้ก็คือแบบว่าอ่าเขาเจ้าที่ปิดอ่าอิหยังกรมที่ต่อขึ้นอ่า
แม่น
ซี ไอ น่ะเขาสิปิดเขาสิบ่ให้บริการ
คือ การขึ้นทะเบียนแรงงานเนี่ยเพิ่นเพิ่นปิดเหลือศูนย์เดียวเห็นบ่ของของแรงงาน
ก็คือแบบ
มันเป็นผลพวงเนาะ
มันมันบีบทางอ้อมเดะ
ผลกระทบ แม่นเพราะฉะนั้นให้เจ้าใช้ชีวิตลำบากขึ้นได้ชีวิตจะลำบาก
ก็คือ ก็สิเสี่ยงสิหลุดเดะเนาะอ้ายอ้าย
อ๋ออย่าเว้า
นั่นแหละ
ต้นเนาะ
แฮงอย่าเว้าแฮงได้กะเหลี่ยมเข้ามาหลายทางหลัง <laughs> หลายแท้ได้นี่
สามแสน
อืม
ก็คือเฮาเฮาเว้านี่คือเฮาเตือนกันเนาะในฐานะแรงงานคือกันเฮาเป็นห่วงเป็นใยนะเพราะว่าอันนี้คือบ้านเพิ่นผมแม่นบ่คือบ้านเพิ่นบ่แม่นบ้านเฮาถ้าเฮาเตือนกันแล้วเฮาฟังกันเฮา เฮาฟังในเสียงของแรงงานนำกันเฮาเฮาบ่นับชาติไผชาติไผเนาะเฮานับเป็นอ่าพี่น้องแรงงานที่เฮามาอาศัยพื้นแผ่นดินไทยอยู่เพิ่นให้เวียกให้งานเฮาเฮ็ดเพิ่นแบ่งงานให้เฮาเฮ็ดเนาะ เพิ่นให้เฮาอยู่เพราะเพิ่นบ่เรียกร้องเฮาได้เข้ามานี่เฮาเฮาเข้ามาเองแม่นบ่
แม่นแม่นอ้ายแม่น
เฮาเข้ามาเองเบียดเสียดกันเข้ามาในบ้านเพิ่น
เราเต็มใจเต็มใจที่จะเข้ามา
เออ แต่พอเฮาเข้ามาได้แล้วเฮาได้อยู่มีความสุขแล้วเฮากลับอยากได้นู่นอยากได้นี่เหมือนเขา คนที่เป็นเจ้าบ้านเรามาอาศัยเขาแล้วทำไมต้องต้องเรียกร้องอย่างนั้นมันฟังแล้วมันมันมันไม่โอเค
คือเป็นเขาเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินเนาะแล้วก็เราอยากมีสิทธิเท่าเทียมถึงว่ามันเป็นไปบ่ได้ว่าในมุมมองของบ่าวเต้ยคือกันเพราะว่าเราต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะเขาเติบโตใหญ่มาจากพื้นแผ่นดินนี้แค่เขาให้ส่ำนี้เราก็ถือว่าเป็นพระคุณแล้วนะ
แม่น มันมันโอ้ย แม่น แม่น พื้นแผ่นดินนี่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างให้ลูกให้หลานเพิ่น
แม่น
เฮานี่เข้ามาฉกฉวยโอกาสในการทำมาหาเงินหาเงินหาคำส่งพ่อส่งแม่ส่งเอ้ยส่งน้องอยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่น
ชีวิตก็สิได้สุขสบายพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเบื้องหลังเฮาก็เพราะฉะนั้นคนลาวเฮาอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นเท่านั้นแหละบ่าวแจ๊บก็ขอแบบประมาณนี้นะบ่าวแจ๊บว่าเนาะ
แม่น อืมส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นส่ำนี้สำหรับอ้ายนะ
มาทางอ้ายต้นอ้ายต้นอยากฝากหยังบ่เจ้าสุดท้ายนี่
ฝากบอกนะ ฝากบอกแรงงานลาวก็อย่าคิดแบบนั้นเนาะ คือว่าแหละบ่ต้องคิด เฮาเพิ่นให้เฮาส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น เพิ่นให้เฮาส่ำนี้ก็มันก็ดีกว่าอยู่บ่อนเฮาอยู่ปัจจุบันแต่ก่อนอยู่แล้ว ดีหลายแม่นล่ะวะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าถามว่ามันบ่ดีนี่บ่ยืนรับทราบรีบซีบไปนี่เด้เมื่อหมดแล้ว
แม่น
ถ้าว่าหม้องนี้บ่ดีนะ
เว้าแหละ
เอ่อดีกว่าตอนที่เฮาอยู่แต่ก่อน ถ้าบ่ดีเนี่ยบ่ต้องยืนแบบนี้แหละเมื่อมาแล้วกลับบ้านมาแล้วเนาะอันนี้ถือว่าดีบางคนก็คือคือไอ้ทองมาหันแล้วสัมภาษณ์ไอ้ทองเราก็จนส่งลูกชายเพิ่นเรียนปริญญาตรีปีสามล่ะ
โอ้
มาเฮ็ดงานในประเทศไทยเด้นี่
จากเงินน้ำพักน้ำแรงจากเมืองไทย
จากเงินน้ำพักน้ำแรงจากน้ำเงินจากเมืองไทยแหละจากเงิน
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละเนาะจากพื้นแผ่นดินไทยนี่แหละ
ที่ได้มา ที่มาเพิ่งบุญบารมีของเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นอยู่เฮาเฮาเอาแฮงแลกเงินแต่ว่าถ้าบ่มีที่ให้เฮาขายแรงเฮาสิเอาเงินมาไสเฮาต้องคิดแบบนี้
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าโอ้ยสิทวงบุญคุณอ่าคนไทยควรสำนึกบุญคุณมีตึก
บางทีเฮาตลกคำว่าบุญคุณมีหยังสิเฮาตลก
เออมี มีตึกมีถนนหลายก็เพราะว่าแรงงานต่างด้าวบ่เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยว
คิดหยัง คิดหยังเฮาบ่เข้าใจเลยแบบแรงงานบางคนแบบบุญคุณงงขนาด
เออ แปลว่าเฮาเฮาเฮานี่เป็นหนี้บุญคุณเพิ่นหั้นเนาะเฮาเป็นหนี้บุญคุณประเทศไทย
สำหรับไอ้โบ้เด้บัดนี้
สุดท้ายนี้ครับถือว่ายังไงทั้งสามคนขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยเนาะขอบคุณนะขอบคุณ
แม่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆพื้นแผ่นดินไทยเนาะ เอ้า
กับให้ให้ไอ้ต้นก่อน
อ่ะขอบคุณพื้นแผ่นดินไทย
ว่าไอ้ต้น
ขอบคุณขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยเนาะที่ให้หลายๆคนเนาะบางคนก็ได้เมียก็เพราะพื้นแผ่นดินไทยบางคนมีชีวิตที่ดีก็เพราะพื้นแผ่นดินไทยบางคนพ่อแม่ป่วยอยู่ก็ได้เงินบาทจากประเทศไทยฝากมาให้พ่อแม่ก็ยังมีลมหายใจทุกมื้อนี้นี่แหละบ่าวต้นก็อยากฝากไว้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
สำนี้บ่อ้าย
ส่ำนี้สั้นๆเน้นๆ
เอาว่าไอ้แจ็คเน้นๆ
สำหรับบ่าวแจ๊คคือบ่าวแจ๊คคือว่า ขอบคุณผืนแผ่นดินไทยและพี่น้องประชาชนไทยที่ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งพื้นที่ให้บ่าวแจ๊บได้ยืนเนาะได้เฮ็ดเวียกได้มีเวียกเฮ็ดงานทำได้เงินส่งบ้าน และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวแจ๊บมาตลอดระยะเวลายี่สิบสี่ปีเนี่ยคนไทยมีน้ำใจต่อคนลาวหลายบ่าวแจ๊บได้หับสิ่งเหล่านั้นบ่าวแจ๊บที่ว่าตลอดได้หับสิ่งเหล่านั้นบ่าวแจ๊บจะมีพื้นที่หรือบ่พื้นที่ในการสิ่งเหล่านี้ที่จะบอกคนไทยแต่จริงๆแล้วบ่าวแจ๊บบอกกับทุกคนที่รอบข้างบ่าวแจ๊บตลอดบ่าวแจ๊บขอบคุณตั้งแต่วันที่บ่มีบัตรจนวันมีบัตรคนไทยบ่เคยแล้งน้ำใจเนาะบ่เคยเว้าเสียดสีบ่เคยอันนี้เพิ่นมีแต่มีมีแต่ให้สิ่งที่เพิ่นให้มีแต่สิ่งสวยงามบ่าวแจ๊บก็ขอขอบคุณคนไทยทุกคนและพื้นแผ่นดินไทยที่บ่าวแจ๊บได้อยู่อาศัยเนาะบ่าวแจ๊บขอขอบคุณจากหัวใจของบ่าวแจ๊บเนาะ
สำนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
สำหรับบอยเตพลเองก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพื้นแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสให้ความหวังให้เปลี่ยนชีวิตใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้บอยเตพลเองก็ทั้งพี่ทั้งอ้ายหลายๆคนก็สิอำลาพาจากพี่อำลาพาจากน้องจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่งามๆหน่อยเนาะอ่าสวนเบญจกิติเนาะพี่น้องขอบคุณเมืองไทยที่ให้โอกาสแรงงานลาวหลายๆคนสำหรับมื้อนี้บ่าวเตพลก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับไอ้โบ
อ่ะ ขอบใจน้องหลายๆคนหลายๆเด้อนะครับแล้วก็อ่าเบาไอ้ เบาเตยพ่นแล้วก็เบาแจ๊บแล้วก็เบา เบาต้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เท่านี้กันแล้วกันมามาถ่ายรูปเนี่ยขออนุญาตสามสหาย